สวัสดียามค่ำ กับหมาหลง หมาหลงมาเที่ยว เนี่ยอิ่มยัง บรรยากาศบ้านปันสุข ยามค่ำคืนนะคะ ดูวิววิว ชิวๆ ลมหนาวจะมาแล้ว เนี่ย นี่ ใครเรียก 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 ไงใครวะเห่าใครวะ นี่ เอ๊ะมาเก็บนี่กัน เก็บดอกแคกันดีกว่า ยามค่ำๆ นี่ดีกว่า แค่ยามค่ำคืน เดี๋ยวเราเก็บให้เสร็จก่อนนะคะ มีใครมานั่งรอหน้าบ้านวะ ใครวะ ใครวะ อัดอ้า ใครมาออกมาช่วยมาเก็บดอกแควะฮะ ฮะใครมาช่วยเก็บดอกแค ฮะฮะใครวะ ใครวะ ฮะหนูจะออกมาฮะเออเอามามามา เล่นกับน้องนี่ อยู่กับน้องนี่ รักน้องกินข้าวน้อง นี่ นี่ค่ะมานี่ ไปไหนอ่ะจะรีบไปไหนอ้วน อ้วนมาเล่นกับน้องกัน นี่ เล่นกับน้องกัน มาเร็ว รีบเข้าไปไหนอ่ะ นี่หยงอุตส่าห์มาเล่นด้วยเนี่ย วันนี้ นี่ครับ อะ กินอิ่มยัง ฮะ อิ่มยัง อ่า สวัสดีก่อน ทำหน้าเศร้าเถอะ